Get up, get up. We want you to get on your feet. Stand up, stand up.
สวัสดีครับเจอแล้วครับผมสกายโอเคคาร์เซ็นเตอร์วันนี้ก็เรามีน้องใหม่สาวสวยมาแนะนำครับชื่อน้องอะไรครับผม
สวัสดีค่ะ ชื่อน้องแปงโอเคคาร์เซ็นเตอร์นะคะ เป็นน้องใหม่นะคะ
ใช่เป็นน้องใหม่วันนี้เรามีรถเป็น เจ้าตลาดเลยก็คือ Hilux Vigo ครับผมตัวนี้เป็นตัว E Prerunner ตัวยกสูงมาเลยไปดูกันดูคันแรกกันเลยครับตัวนี้จะเป็น Hilux Vigo ตัวนี้เป็นตัว E 2.5 VN Turbo ตัวนี้เป็น Prerunner ครับเป็นปี 2010 รถสวยมาดูด้านข้างกันดีกว่าอย่างเห็นได้ชัดตัวนี้ก็คือจะเป็นรถใสเลยจะเป็นแม็กลูกโม่เลยลายลูกโม่จะเป็นแม็กเป็นยางของ Maxxis ตัวนี้เป็น Maxxis 700นะผมแล้วก็มาพร้อมกับ คิ้วล้อให้ความสวยดุดันรถจะใหญ่ขึ้นตัวนี้ไฟเลี้ยวข้างแก้มจะมีฝาครอบโครเมียมตัดกับสีดำ ป้ายสัญลักษณ์ Hilux เป็น D4D เครื่อง D4D แล้วก็มีกระจกมองข้างแบบแววตัดกับสีดำ บันไดขึ้นตัวนี้คือจะเป็นตัว Prerunner ตัว E ก็คือจะมีบันไดมาให้ด้วยบันไดขึ้นมือจับตัวนี้คือให้แบบโครเมียมกันรอยตัดกับสีดำเห็นได้ชัดแล้วก็มาพร้อมกับคิ้วกันศาสตร์ตัวนี้ครับเป็นคิ้วกันศาสตร์ของวีโก้ตัวแท้เลย นี่สติกเกอร์ Smart Cab แปลว่า cab เปิดได้ นั่งสบายเหมือน4ประตูขึ้นลงง่ายไปดูข้างในดีกว่า นี่เรามาเจอสาวสวยกันแล้วครับผมนะอย่างนี้ดีกว่าให้น้องแป๋นแนะนำภายในดีกว่าครับผมไปดูเลย
ลูกค้าคะเริ่มตั้งแต่กระจกแบบไฟฟ้าเลยนะคะ ปรับกระจกมองข้างแบบไฟฟ้าเหมือนกันนะคะ คุณพี่คะ ที่สำคัญนะคะ มาดูในจุดนี้นะคะ เป็นหน้าจอสัมผัส 7 นิ้วเลยนะคะ อันนี้เราแถมมาให้เลยนะคะ ลูกค้าคะส่วนภายในตัวรถนะคะ สีจะออกโทนสีเบจนะคะ ซึ่งดูแบบสะอาดตามากนะคะ คุณพี่คะและก็มาพร้อมกับความกว้าง เดี๋ยวอันนี้เปิดแคปได้นะคะ คุณกายค่ะเปิดแคปให้หน่อยค่ะ
เรามาดูเปิดแคปดีกว่าเปิดยังไงเปิดง่ายๆเปิดจากข้างในอย่างนี้ครับแล้วก็เปิดมันได้เลย แคปเขาบอกไอ้แคบเดี๋ยวผมลองตัวใหญ่นะลองนั่งข้างในดูว่านั่งได้ไหม
เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าจะได้ไหม
ดูด้วยกัน ได้อยู่ครับได้อยู่เหมือนสี่ประตูเลยนั่งสบายเหมือนกันก็คือรู้สึกไม่อึดอัดครับผมแล้วก็ข้างหลังนั่งสบายเบาะไม่เลอะด้วยจะเป็นหนังสังเคราะห์มาให้แล้ว สวยงามเรียบหรูดูดี เบาะหน้าก็สวยเป็นเบาะกำมะหยี่สีเบจให้ความหรูดูดีแล้วก็ดูสบายตาด้วย
ใช่
จากเห็นสภาพเป็นรถมือสองก็จริงแต่ว่า เพดานข้างบนก็ไม่มีรอยเลย
เนียบมาก
เนียบมากสวย
รถไม่ช้ำนะคะ
รถไม่ช้ำครับรถไม่ช้ำเลยตัวนี้จะเป็น ตัว Prerunner E Smart Cab ราคาที่เท่าไหร่ครับ
388,000 บาทค่ะ
ใช่คันนี้คือราคาแค่ 388,000 แต่ว่าถ้าลูกค้าบอกพี่อยากได้น้องพี่อยากได้4ประตู แบบนี้สีดำพี่ชอบแล้วตัว E Prerunner ยกสูงพี่ชอบแล้ว มีคันที่2แนะนำครับไปดูเลยครับคันที่2ครับผม
จัดไป
มาดูครับตัวนี้ก็คือจะเป็นเจ้า Hilux Vigo ตัวนี้เป็น Double Cab 2.5 VN Turbo ตัว E ก็คือสเปคจะเป็นแบบเดียวตัวที่เราพูดมาก่อนหน้าคือจะเป็นตัว Smart Cab ใช่ไหมน้องแตนใช่
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะคุณพี่ตัวเดียวกันเลยค่ะ
ต้องบอกว่าปีจะใหม่กว่าปี Smart Cab อยู่ปีหนึ่งก็คือ Smart Cab เป็นปี 2010 คันนี้เป็นปี 2011 นั่นเอง
ใช่ค่ะลูกค้าค่ะแต่เครื่องเดียวกันเลยนะคะเครื่อง 2,500 นะคะ
ใช่ ใช่เลยครับ สวยนะ
VN Turbo เหมือนกันเลยค่ะ
ใช่
แต่ต่างกันที่ประตูอย่างเดียวใช่ไหม
ประตูอย่างเดียวเลยนี่ครับอยากให้ดูภายนอกก็คือสีดำฉ่ำๆจะเป็นไฟหน้าเลยบอกเป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์ กระจังหน้าคือกระจังหน้าโครเมียมมาพร้อมกับรังผึ้งระบายอากาศง่ายแล้วก็จะเป็นโลโก้โตโยต้า ด้านซ้ายมือตัวนี้คือจะเป็นโลโก้สัญลักษณ์เป็น VN Turbo นั่นเองเป็นตัวเครื่องของเขาไปดูภายในกันดีกว่าครับไปดูกันเลย
ใช่ค่ะตามมาค่ะ เดี๋ยวเรามาดูด้านในกันนะคะ เริ่มตั้งแต่เลยนะคะคุณพี่ปรับกระจกแบบไฟฟ้าเลยนะคะ นี่กระจกมองข้างก็แบบไฟฟ้าเหมือนกันนะคะลูกค้า มาดูด้านในนะคะที่ เด่นก็คือว่าตกแต่งด้วยลายไม้นะคะไม่ว่าจะเป็นคอนโซลด้านหน้าช่องแอร์นะคะนี่หัวเกียร์นะคะลูกค้าขาตกแต่งด้วยลายไม้รอบคันเลยนะคะด้านในนะคะเหมือนกับคันที่เรานำเสนอให้ดูตั้งแต่คันแรกเลยนะคะคุณพี่คะสีโทนเดียวกันเลยค่ะแต่ว่าแตกต่างกันที่ขนาด เดี๋ยวให้พี่กาย พาไปชมนะคะ
นี่ครับตัวนี้ก็คือเหมือนเดิมครับผมบันไดขึ้นง่าย แข็งแรงถึกทนแล้วก็มาดูครับแหมขึ้นสบายกว่า Smart Cab ตัวนั้นนั่นเองไปดูนะครับ นี่ ลายไม้ด้วย นี่ครับผมนะภายในคันนี้ก็คือจะเป็นตัว Double Cab เป็น4ประตูเองนั่งสบายแล้วก็เบาะให้ความนุ่มนวลเดินทางไกลๆตัวนี้ก็คือนั่งสบายมากๆเลยฝ้าข้างบนก็คือสวยงามไม่มีรอยรถไม่ช้ำเดี๋ยวนี้ครับเราไปดูกันว่าคันนี้ราคาเท่าไหร่กันมาดูกันคันนี้ราคาเท่าไหร่ครับน้องแตน
ราคาเหรอคะอยู่ที่
ครับผม
438,000 บาทค่ะ
โอ้438,000รถปี 2011 ใช่คุ้มมาก
คุ้มมากคันนี้
ลืมบอกไปประวัติดีตัวนี้คือจัดได้เต็มผ่อนสบายๆได้4ประตูไปขับด้วย นี่ครับเป็นไงครับคันแรกอย่างที่เห็นก็คือตัวนี้จะเป็น Hilux Vigo ตัวนี้เป็นตัว Smart Cab 2.5 VN Turbo จะเป็นตัว Prerunner แล้วก็จะเป็นตัว Smart Cab ด้วยจะเป็นตีว่า cab เปิดได้เครื่อง 2.5 ตัวยกสูงปี 2010 ครับผมนะคันที่2เป็นไงบ้างน้องแตนคันนี้
อ่ะคันที่สองนะคะ เหมือนกันเลยค่ะ Hilux Vigo Prerunner นะคะ เครื่อง 2.5 VN Turbo เหมือนกันค่ะ
ใช่
พิเศษตรงที่ได้4ประตู
ได้สี่ประตูนั่งสบายไม่ใช่ไหมนั่งสบายเลย
รถ เป็นรถครอบครัวได้เลยนะคะ ถ้ามีลูกหลานเยอะหน่อยต้องคันนี้
ใช่ กระบะหลังเขาทุกของได้เยอะกว่าไงเพราะมันเป็นตัวแคปทั้งสองคันมีข้อดีที่แตกต่างกันแต่ว่ารถทั้งสองคันไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมเพราะว่าถ้ารถไม่ดีโอเคคาร์เซ็นเตอร์เราไม่ขายครับผมนะแล้วก็ทั้งสองคันก็คือประวัติดีฟรีดาวน์จัดเต็ม
ชอบแบบไหนก็เลือกแบบนั้น
ใช
เพ่ราะว่าเรามีให้เลือกถึง2แบบ2สไตล์เลยนะคะ
ใช่ แล้วก็ถ้าไม่ชอบรถ2คันนี้เรามีรถให้เลือกกว่า200กว่าคันผมมั่นใจมาต้องถูกใจสักคันหนึ่งแล้วก็เราพร้อมจัดพร้อมช่วยทุกคันดันทุกเคสแน่นอนครับผมนะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด
ใช่ค่ะ
Subscribe ด้วยครับนะอย่าลืมโอเคคาร์เซ็นเตอร์สาขาสุราษฎร์ธานีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
Get up, 'cause we gon' light up.